คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้งานกงสุลทางสถานีวิทยุ Saranrom กระทรวงการต่างประเทศ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า ซึ่งออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา สี่ทุ่มถึง สี่ทุ่มครึ่ง และถ่ายทอดสดทันทีในวันนี้ทาง Facebook Live ของวิทยุ Saranrom สำหรับวันนี้พวกเรานะคะก็มาจากกรมการกงสุลอีกเช่นเคย ดิฉันกัณฐกาบุรพธานินค่ะ
และกระผมณภพทองงามขำครับ
ค่ะ ก็ต้องขอต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะคะ เพราะว่าไม่ได้พบกันหลายสัปดาห์เลยนะคะ หวังว่าทุกท่านจะยังไม่ลืมกันนะคะ และนี่ก็เป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างอุ้ยกับน้องปูนนะคะ
ครับ
ซึ่งเชื่อว่าทุกท่านก็ยังจะจำน้องปูนได้อยู่ น้องปูนก็เป็นหนุ่มนักการทูตไฟแรงรุ่นใหม่ของกรมการกงสุลนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะปูน
ก็ดีครับ คือตอนนี้ผมก็ได้ อ่า ไปปฏิบัติงานนะฮะ ใน ในด้านการให้ความช่วยเหลือคนไทย ในกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศนะฮะ ซึ่งตอนนี้อย่างที่ทุกๆท่านก็ทราบว่าตอนนี้สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในโลกของเรา ก็คือการระบาดของโรค เอ่อ เชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า
อือฮึ
นะฮะ ซึ่งโอเคในประเทศไทยเนี่ยสถานการณ์เนี่ยมันพ้นจุดที่มันน่าเป็นห่วงมาละ แต่ว่าจริงๆแล้วใน ในโลกนี้อย่างที่หลายๆท่านอาจจะทราบจากข่าวนะฮะ ว่าสถานการณ์การระบาดเนี่ยก็ยังมีอยู่ในหลายประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อภารกิจหลักของเราเนี่ยคือการเร่งนำคนไทยที่ยังตกค้างอยู่ในต่างประเทศนะฮะกลับกลับบ้านนะฮะ
ค่ะก็นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของภารกิจด้านงานกงสุลของเราอะนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับภาพรวมของงานด้านกงสุลเนี่ยก็จะมีทั้งการทำหนังสือเดินทาง การรับรองเอกสาร การตรวจลงตราหรือว่าวีซ่านะคะ
ครับ
แล้วก็คุ้มครองดูแลคนไทยในต่างประเทศ ก็เรียกได้ว่าทุกแห่งหนเราดูแลจริงๆค่ะ
ครับผมเอ่อถ้างั้นเรามาสู่ช่วงแรก วันนี้ช่วงแรกของเรานะครับจะช่วงเอ่อรอบโลกงานกงสุลนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้ออ่าสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ไทยเนี่ยดูแลคนไทยทั่วโลกเพื่อฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับช่วงข่าวกรมการกงสุลเพื่อคนไทยในวันนี้นะคะ เราก็เตรียมมาสองเรื่องด้วยกัน สำนักงานหนังสือเดินทางแห่งใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็มีการอัปเดตสถานการณ์การเปิดให้บริการงานกงสุลทั่วประเทศนะคะ รวมถึงการเดินทางไปสหรัฐอเมริกาในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
ครับผมถ้างั้นเรามาเริ่มในช่วงแรกกันก่อนเลยนะครับ ช่วงรอบโลกงานกงสุล วันนี้เนี่ยเราอยากจะมาแบ่งปันนะฮะเรื่องราวดีๆให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านเนี่ยได้ทราบกัน คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ของไทยทั่วโลกเนี่ยในต่างประเทศต่างๆเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบแปดแห่งนะครับ ซึ่งเวลาที่คนไทยเนี่ยเดินทางไปในต่างประเทศแล้วประสบปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆมากมายที่อาจจะพบเจอนะครับ ซึ่งได้พบความยากลำบากเนี่ยสถานทูตเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นเหมือนเป็นด่านแรกที่จะให้ความช่วยเหลือคนไทยในต่างประเทศเลยนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้เกริ่นไปเกี่ยวกับเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า นะฮะ เอ่อคนไทยคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยหลายๆกลุ่มยังมีความประสงค์มีความต้องการที่จะเดินทางกลับประเทศไทยอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเลยอยากจะนำเรื่องราวภารกิจของสถานทูตสถานกงสุลใหญ่ของเราในต่างประเทศเนี่ยในการดูแลให้ความช่วยเหลือคนไทยรวมไปถึงการนำส่งคนไทยที่ที่มีความจำเป็นจะต้องกลับประเทศไทยกลับมานะครับ
ค่ะ ก็งั้นขอเริ่มที่ทางฝั่งเอเชียใต้นะคะ
ครับ
ก็ไปยังประเทศปากีสถานกันก่อนค่ะ เมื่อวันที่ แปด แล้วก็ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ นายมูฮัมหมัดลุตฟีอุเซง อัครราชทูตที่ปรึกษา แล้วก็รองหัวหน้าคณะผู้แทน นายยะยาวงกัญญากงสุล แล้วก็เจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงอิสลามาบัด ได้เดินทางไปยังเมืองบัตตากราม รัฐไคเบอร์ปักตุงควา ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของปากีสถานนะคะ ก็ห่างจากกรุงอิสลามาบัดประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร
อืม
เพื่อที่จะไปพบปะแล้วก็เยี่ยมเยียนชุมชนไทย ที่อาศัยอยู่ในเมืองบัตตากรามนะคะ แล้วก็ได้ไปมอบถุงยางชีพ ไปมอบอุปกรณ์สำหรับป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด พวกหน้ากากอนามัย แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะคะ
ครับผม โดยคนไทยกลุ่มนี้นะฮะเป็นคนไทย เอ่อเป็นเป็นเป็นชาวมุสลิมเชื้อสายปาทานนะฮะซึ่งซึ่งมีอยู่ประมาณทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยหลังคาเรือนนะฮะในพื้นที่ ส่วนหนึ่งเนี่ยยังพูดแล้วก็ยังสามารถที่จะสื่อสารภาษาไทยได้นะฮะโดยคนไทยเหล่าคนคนเอ่อกลุ่มคนเหล่านี้มีอาชีพเอ่อทำธุรกิจด้านค้าขายนะฮะเกษตรกรรมเอ่อแล้วก็เขายังมีเครือข่ายญาติพี่น้องเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเป็นจำนวนมากครับ
แล้วก็ในระหว่างที่มีการเยี่ยมเยียนชุมชนไทยนะคะ ทางสถานเอกอัครสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยก็ได้มีการพบปะกับแกนนำคนไทยในพื้นที่ แล้วก็มีการให้ข้อมูลด้านการบริการกงสุลต่างๆ อย่างเช่นว่าการเปิดรับคำร้องขอทำหนังสือเดินทาง การจดทะเบียนราษฎร์จดทะเบียนครอบครัวนะคะ พวกสูติบัตรใบทะเบียนสมรสนะคะ แล้วก็มีการตอบข้อซักถามต่างๆ เกี่ยวกับงานกงสุลด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นพิเศษเลยคือโดยเฉพาะเรื่องการได้สัญชาติไทย แล้วก็การต่ออายุบัตรประจำตัวประชาชน
อืม
ซึ่งในหลายๆ หลายๆรายเนี่ยเขาก็เคยมีเอกสาร
ครับ
ที่ออกโดยราชการไทย แต่นั่นมันเมื่อนานมาแล้วเมื่อยี่สิบสามสิบ
อืม
ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่คนไทยที่นั่นสนใจก็คือเขาก็อยากจะสนใจเรื่องการต่ออายุบัตรประจำตัวประชาชน
ครับ
ค่ะ
อืมโอเค
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนาะ
ครับ
ทางสถานทูตก็ได้แจ้งข้อมูล แล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้คนไทยคนไทยกลุ่มนี้เนี่ยคอยติดต่อกับสถานทูตเพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆที่อัปเดตนะคะ แล้วก็แนะนำให้คนไทยเนี่ยเข้ามาจอยกับสื่อสังคมออนไลน์ของสถานทูต เช่นพวก Facebook หรือว่า Instagram นะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ กลุ่มไลน์กงสุลไทย
ครับ
ใจดีนะคะ
อืม ครับผมเอ่อและนี่ก็เป็นภารกิจอ่าด้านหนึ่งนะครับที่สถานเอกอัครราชทูตเราเนี่ยได้เดินทางเข้าไปพบปะเยี่ยมเยียนคนไทยนะฮะทีนี้เรามากันที่อีกส่วนหนึ่งนะฮะเป็นส่วนของภารกิจที่สำคัญมากในตอนนี้นะฮะคือการนำส่งคนไทยในต่างประเทศเนี่ยกลับไทยนะฮะโดยล่าสุดนะครับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟที่อิสราเอลครับได้ร่วมกันนะฮะนำส่งคนไทยกลับบ้านเป็นครั้งที่สองนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกสาม นะครับโดยเอ่อท่านท่านทูตพันนภาจันทรารมย์นะครับเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟนะครับพร้อมด้วยนายโชติวัฒน์ทิสารอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายแรงงานนะฮะได้นำทีมข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของสถานเอกอัครราชทูตทั้งหมดเนี่ยเอ่อร่วมแรงกันในการนำส่งอำนวยความสะดวกให้คนไทยเนี่ยเดินทางกลับบ้านทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คนครับ
ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานไทยในภาคการเกษตรของอิสราเอลเนาะ แล้วก็มีทั้งคนป่วย แล้วก็มีแรงงานที่หมดสัญญาจ้างงานหรือว่าถูกเลิกจ้างนะคะ มีนักเรียน มีนักศึกษา แล้วก็มีคนไทยที่ที่เรียกว่าวีซ่าหมดอายุ แล้วก็ต้องเดินทางกลับประเทศไทย
อืม
โดยมีเที่ยวบินเหมาลำพิเศษของสายการบินอิสราแอร์นะคะ Airlines เที่ยวบินที่ หก เอช หกเก้าหนึ่ง ออกจากท่าอากาศยานเบนกูเรียกรุงเทลอาวีฟเวลา สองทุ่มห้าสิบนะคะ แล้วก็ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ครับผม โดยในโอกาสนี้เนี่ยสถานเอกอัครราชทูตของเราเนี่ยก็ได้จัดเรียกว่าเป็นทีมแพทย์นะฮะมาตรวจร่างกายตรวจสุขภาพให้กับคนไทยที่มีปัญหาไม่สามารถดำเนินการขอไปขอใบใบเขาเรียกว่าใบ Fit to Fly นะฮะ
เหมือนใบรับรองแพทย์อย่างหนึ่งเนาะ
ใบ Fit to เป็น เป็นใบรับรองแพทย์ที่รับประกันว่าเรามีสุขภาพที่ดีพอที่จะเดินทางทางอากาศนะฮะ
อืม
รวมไปถึงได้ช่วยในการกรอกเอกสารการเดินทางออกจากอิสราเอลผ่านช่องทางออนไลน์นะครับให้กับคนไทยทั้งหมด โดยเอกสารเนี่ยเป็นเป็นขั้นตอนของพิเศษของกระทรวงสาธารณสุขของอิสราเอลเองนะฮะซึ่งเพิ่งกำหนดขึ้นมาในช่วงสัปดาห์ก่อนเอง ส่วนใบ Fit to Fly เนี่ยอย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยในการที่จะเดินทางเข้าไทยนะฮะ
อืม
คือก็เราเราก็มีนโยบายว่าจะต้องมี ใบใบใบ Fit to Fly เนี่ยนะฮะเพื่อเพื่อรับประกันว่า เรา มีสุขภาพที่ดีพอนะฮะในการเดินทางทางอากาศได้นะครับเอ่อทั้งนี้เนี่ยรวมไปถึงรวมทั้งสถานเอกอัครราชทูตเองเนี่ยได้ช่วยประสานงานในการเช็คอินนะครับรวมถึงตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้องเอ่อมอบหนังสือรับรองการเดินทางหรือ ซี โอ อี ที่ที่ตอนนี้คนไทยทุกคนจะต้องมีนะฮะ
ทุกคนต้องมีเลยใช่ไหมคะที่อยู่ต่างประเทศ
ก่อนก่อนเดินทางเข้าประเทศไทยใช่ครับโดยขอได้จากสถานทูตสถานกงสุลใหญ่ทั่วโลก
ค่ะ อืม
นะครับ ตลอดจนจัดเตรียมอาหารน้ำดื่มนะครับหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์และทิชชู่เปียกให้แก่ผู้โดยสารทั้งหมดพร้อมทั้งย้ำให้ทุกคนทราบถึงมาตรการ กักตัว สิบสี่ วันนะครับในสถานที่ของรัฐที่รัฐจัดให้เมื่อเดินทางถึงประเทศไทยซึ่งซึ่งทุกคนก็ยินดีที่ปฏิบัติตามครับ
ค่ะก็การจัดเที่ยวบินพิเศษครั้งนี้นะคะ ทางสถานเอกอัครราชทูตก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากกระทรวงการต่างประเทศอิสราเอลนะคะ สำนักงานประชากรและตรวจคนเข้าเมืองอิสราเอล แล้วก็ท่าอากาศยานเบนกูเรียด้วย ซึ่งซึ่งทุกฝ่ายเนี่ยเข้ามาร่วมมือเพื่อให้ความช่วยเหลือส่งคนไทยกลับบ้านนะคะ
ครับผม ซึ่ง ภารกิจนี้นะครับผมว่าเป็นการเรียกได้ว่าเป็นการสะท้อนความร่วมมือนะครับของทุกฝ่ายที่ร่วมกันทั้งทั้งสถานเอกอัครราชทูตเองซึ่งเป็นผู้ที่ต้องปฏิบัติหน้างานนะฮะอยู่ในต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศนะครับที่ได้ ช่วยเหลือในการประสานงาน ขออนุญาตกับหน่วยงานต่างๆรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งไทยและอิสราเอลด้วยนะครับทำให้การภารกิจนำส่งคนไทยกลับจากอิสราเอลครั้งนี้เนี่ยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
ค่ะก็เครื่องบินลำดังกล่าวนะคะ มีกำหนดที่จะเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ กลับไปยังอิสราเอลในช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบห้า วันเดียวกันนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีแรงงานไทยในภาคเกษตรของอิสราเอลจำนวน เก้าสิบเก้า คน ที่ใช้สิทธิลาพักผ่อนที่ประเทศไทย หรือว่าอินเตอร์วีซ่าเดินทางกลับมาทำงานที่อิสราเอล ซึ่งจะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
อืม
สองห้าหกสาม
ครับผม
นานมากกว่าจะได้เดินทางกลับนะคะ
<chuckles> ใช่ครับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยทุกแห่งหนเราดูแลจริงๆนะฮะ <chuckles> โดยเราสองคนก็ขอให้ทุกๆท่านนะฮะทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศเนี่ย เอ่อ ก้าวผ่านวิกฤตการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ช่วงข่าวกรมการกงสุลเพื่อคนไทยนะคะ ก็ในวันนี้เราสองคนนำข้อมูลดีๆมาบอกต่อให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทราบกันอีกครั้งนะคะ สำหรับเรื่องสำนักงานหนังสือเดินทางแห่งใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
แล้วเราก็จะอัปเดตสถานการณ์การเปิดให้บริการทำหนังสือเดินทางทั่วประเทศด้วยค่ะ
ครับผม สำหรับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งนี้นะครับ ทางกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการเปิดสำนักงาน สำหรับให้บริการทำหนังสือเดินทางเพิ่มเติมมาทั้งหมด เจ็ด แห่งนะฮะ โดยเริ่มต้นกันในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะฮะ เอ่อ หนึ่งเลยที่เราเปิดเนี่ยคือที่ซึ่งเป็นซึ่งเป็นที่ที่ใหญ่มากนะฮะ ก็คือสำนักงานหนังสือเดินทางปทุมวันหรือว่าที่ เอ็ม บี เค Center นะครับ
ค่ะ
สองก็คือสำนักงานหนังสือเดินทางที่ธัญบุรีหรือ Future Park
ค่ะ
นะครับ และสามก็คือสำนักงานหนังสือเดินทางบางใหญ่หรือ Central Westgate
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับในพื้นที่ส่วนภูมิภาคนะคะ จะเริ่มจากทางภาคตะวันตกก่อนเลยก็คือสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวเพชรบุรีนะคะ ซึ่งจะอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันเพชรบุรีอยู่บริเวณชั้นสองนะคะ แล้วก็จะเปิดให้บริการได้ในช่วงเดือนตุลาคม นะคะ แล้วก็ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
ครับ
เราก็มีหน่วยบริการหนังสือเดินทางชั่วคราวหนองคายนะคะ อยู่ที่สำนักงานออกหนังสือผ่านแดนชั้นสอง ศูนย์แสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โอท็อป แล้วก็จะเปิดให้บริการในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ อีกแห่งหนึ่งนะคะ ก็คือสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวบุรีรัมย์นะคะ อยู่ที่โครงการบุรีรัมย์คาโซ่
ครับ
หลังสนามช้างอารีนาเนาะ แล้วก็เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็สามารถไปใช้บริการได้เลยค่ะ แล้วก็ในภาคใต้นะคะ เราก็มีสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวนครศรีธรรมราชนะคะ อยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า อยู่ชั้นสาม แล้วก็เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ โดยการเปิดสำนักงานหนังสือเดินทางแห่งใหม่นั้นนะครับ ทางนี้เนี่ยก็เป็นไปเพื่อ อ่า การ อำนวยความสะดวกนะครับ ให้แก่ประชาชนที่ประสงค์จะรับบริการจัดทำหนังสือเดินทางนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงบริการด้านนิติกรเอกสาร
ค่ะ
นะครับ ซึ่ง ซึ่งก็เป็น เป็น เป็นการดำเนินการที่สำคัญในการสำหรับคนไทยในการจะไป
อืม
ดำเนินการธุรกรรมอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งทางนี้เนี่ยก็เป็นการตอบสนองนะครับ ต่อนโยบายของกระทรวงการต่างประเทศเองในการพัฒนามุ่งพัฒนางานกงสุล สู่ Smart Smart and Best Service นะครับ ที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางครับ
ค่ะ ก็กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ก็มุ่งเน้นการยกระดับการบริการ ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ เราพยายามที่จะให้บริการที่รวดเร็ว แล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นนะคะ เรามีการเพิ่มจุดรับคำร้องในสำนักงานหนังสือเดินทางต่างๆ
ครับ
แล้วเราก็ติดตั้งเครื่องรับคำร้องหนังสือเดินทางด้วยตัวเอง หรือที่เรียกว่า คีออสมันจะเป็นตู้ๆนะคะ
อืม ครับ
สามารถไปทำเองได้เลย
อื
ลักษณะคล้ายๆตู้ เอที
ม
เอ็ม นั่นแหละนะ
ครับผม
แล้วก็มีแผนที่จะเปิดสำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราว เพิ่มเติมอีกในอนาคตเพื่อที่จะขยายเครือข่ายการบริการ เพื่อที่จะครอบคลุมภูมิภาคต่างๆให้ได้มากที่สุดด้วยค่ะ
ครับผม อ่า และนอกจากนี้นะครับ อ่า สำนักงานใหญ่ของเราก็คือที่กรมการกงสุลที่ถนนแจ้งวัฒนะนะฮะ
อืม
คือในขณะนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการปิดปรับปรุงนะครับ สถานที่จนถึงสิ้นปีนี้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ แต่ว่าเราย้ายสถานที่สักเล็กน้อย โดยที่ตอนนี้เราไปเปิดให้บริการอยู่ที่พื้นที่บริการชั่วคราวอาคารศูนย์บริการลูกค้ากสทแจ้งวัฒนะ หรือว่าตึกแคทนะครับ
ไม่ห่างกันเนอะใกล้ๆนิดเดียวค่ะนิดเดียว
ไม่ห่างกันครับ อยู่ในศูนย์ราชการนะครับ แต่อยู่เป็นอีกตึกหนึ่ง
ค่ะ
โดยเปิดทำการนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลาตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับ โดยปิด ปิดรับคำร้องเนี่ย เวลาหก เอ่อ สี่ โทษทีครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หรือ สี่โมงครึ่ง
ค่ะ
นะครับ โดยปิดรับคำร้องเนี่ย สี่โมง เอ่อ และในส่วนของสำนักงานหนังสือเดินทาง เอ็ม อาร์ ที คลองเตยนะครับ ที่ ที่ เอ่อ ที่ ที่คลองเตยเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการปิดปรับปรุงเช่นกันนะฮะ
ค่ะ แล้วก็สำนักสำหรับสำนักงานหนังสือเดินทางประทุมวันนะคะ หรือที่ เอ็ม บี เค เนี่ย ก็เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสำนักงานหนังสือเดินทางบางใหญ่ ธัญบุรี มีนบุรี ศรีนครินทร์ แล้วก็สายใต้ใหม่ตลิ่งชัน ก็เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ พุธ แล้วก็ศุกร์ค่ะ
อืม ครับผม ส่วนในส่วนของภูมิภาคนะครับ ก็อย่างที่ทราบว่าเราก็มีสำนักงานหนังสือเดินทางในภูมิภาคหลายแห่งนะฮะ
ถูกต้อง
เอ่อ ตอนนี้เนี่ยใน ในภูมิภาคเองเนี่ย สำนักงานหนังสือเดินทางที่ขอนแก่นนะครับ จะเป็นที่เดียวที่ขณะนี้เนี่ยเปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เลย
อืม ทุกวันเลย
ทุกวันเลยนะครับ
นะคะ
แต่ว่าสำนักงานหนังสือเดินทางที่อื่นนะครับ ได้แก่ที่เชียงใหม่ เชียงราย อุบลราชธานี สงขลา ยะลา จันทบุรี พัทยา บุรีรัมย์ พิษณุโลก อุดรธานี สุราษฎร์ธานี นครสวรรค์ ภูเก็ต นครราชสีมา นครศรีธรรมราช และหนองคายนะครับ ตอนนี้เราเปิดให้บริการเป็นวันเว้นวัน ก็คือวันจันทร์พุธศุกร์นะฮะ
อือฮึ สัปดาห์ละสามวัน
ใช่ สัปดาห์ละสามวัน
นะ
ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนแปลงการให้บริการเพื่อเป็นหนึ่งในมาตรการลดความเสี่ยงนะครับของการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เช่นกันครับ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของงานสัญชาติและนิติกรนะคะ ทางกรมการกงสุลที่แจ้งวัฒนะ แล้วก็ที่ เอ็ม อาร์ ที คลองเตยเนี่ย เอ่อ จะยังเปิดให้บริการตามปกติวันจันทร์ถึงศุกร์ แต่ในส่วนภูมิภาคนั้นเนี่ย เชียงราย สงขลา อุบลราชธานี ก็จะเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ พุธ แล้วก็วันศุกร์
อืม
นะคะ
ครับผม สำหรับท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องหนังสือเดินทาง ก็สามารถสอบถามได้ที่ call center นะครับ ของกรมการกงสุลที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สอง แปด สี่ สี่ สอง นะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เราจะมีเจ้าหน้าที่คอย เอ่อ ตอบคำถามแล้วให้ข้อมูล เอ่อ ทุกๆท่านอยู่ตลอดเวลานะครับ หรือสามารถสอบถามเข้ามาได้ใน เอ่อ message box นะครับ กล่องข้อความของเพจ Facebook กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศได้เลยครับ พวกเราชาวกงสุลเนี่ยยินดีที่จะตอบคำถามและให้บริการทุกท่านครับ
ค่ะ
ครับผมมาต่อกันที่ข่าวกรมการกงสุลเพื่อคนไทยข่าวที่สองนะครับ นอกเหนือจากเรื่องการเปิดให้บริการทำหนังสือเดินทางของสำนักงานอย่างที่เราได้แจ้งไปนะครับ สำนักงานใหม่เจ็ดแห่งเนี่ย คราวนี้เรามาดูเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศบ้างนะครับ ใน ใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพูดในเรื่องของการเดินทางไปยัง อ่า ประเทศที่เรียกได้ว่าเป็นจุดหมายปลายทางของคนไทยหลายท่านนะครับ หลายคนก็มีความฝันอยากจะไปเรียนนะครับไปใช้ชีวิตหรือว่าไป
อือหือ
work and travel นะฮะ ที่ประเทศนี้ก็คือสหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ ก็ใช่แล้วน้องปูนเป็นจุดหมายปลายทางของหลายๆคนเลยนะคะสหรัฐอเมริกา
ครับ
ก็สืบเนื่องจากการที่ได้มีผู้สอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะผ่านหลายช่องทางเลยของทางกรมการกงสุลเกี่ยวกับการเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็มันมีกรณีที่ที่มีการรายงานว่ามีผู้ที่ถูกปฏิเสธไม่ให้เดินทางเข้าสหรัฐอเมริกา
ครับ อืม
ทีนี้ทางเราเนี่ยก็เลยจะขอขอแจ้งว่าถึงแม้ว่าในขณะนี้เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยชาวต่างชาติรวมถึงคนไทยด้วยนะคะที่มีวีซ่าเข้าสหรัฐอเมริกา
ครับ
ที่มีอายุการใช้งานอยู่สามารถเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาได้นะคะ
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้มีข้อห้ามนะคะเว้นแต่ว่าถ้าท่านได้มีการเดินทางไปที่จีน อิหร่าน ยุโรป สหราชอาณาจักร ไอร์แลนด์ แล้วก็บราซิล ก่อนที่จะเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา สิบสี่ วัน ตามเงื่อนไขของการเดินทางเข้าสหรัฐนะคะ
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งในรายละเอียดเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ดี ซี ดอท กอฟ สแลช โคโรนาไวรัส สแลช สองพันสิบเก้า นะคะ เอ็น ซี โอ วี สแลช ทราเวลเลอร์ส สแลช ฟอร์ม อเธอร์ส คันทรีส์ เอช ที เอ็ม แอล หรือว่าตามหน้าเว็บไซต์นะคะที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะ
ครับผม แต่ว่าอย่างที่พี่อุ้ยได้แจ้งไปนะครับ เรื่องของว่าตอนนี้จริงๆถ้ามีวีซ่าอยู่แล้วก็เดินทางเข้าได้นะฮะ แต่ว่า
อือฮึ
แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ย อำนาจในการตัดสินใจในการเดินทางเข้าสหรัฐในขั้นสุดท้ายเนี่ย
อืม
ยังขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐนะครับหรือว่ายู
ถูกต้องค่ะ
เอส Custom and Border Protection อยู่ดี
คือนั่นนั่นแปลว่าไม่ว่าคุณจะมีเอกสารพร้อมหรือไม่พร้อมยังไงเนี่ยก็ต้องผ่านการคัดกรองจากทางเจ้าหน้าที่ตมของสหรัฐ
นะครับ ใช่ครับผม ใช่ ซึ่ง ซึ่งพวกเขาเนี่ยมีอำนาจในการพิจารณาว่า
อืม
ว่าการที่ชาวต่างชาติเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาเนี่ย เอ่อ โดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย
อือฮึ
เข้าได้หรือไม่ได้นะครับ รวมไปถึงสามารถจะอยู่ใน
ใช่
อยู่ในสหรัฐได้นานแค่ไหนนะครับจะเป็นอำนาจของเขาอยู่
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็โดยที่การเดินทางระหว่างประเทศเนี่ยมันมันมีกระบวนการที่ค่อนข้างซับซ้อนเนาะในช่วงในช่วงของการแพ่ร่ระบาดโควิด
ใช่ครับใช
สิบเก้า เนี่ย คือเพื่อที่จะเป็นการหลีกเลี่ยงการถูกปฏิเสธเข้าประเทศเนี่ยคือคือส่วนหนึ่งมันเกิดจาก คนที่เดินทางเข้าสหรัฐเนี่ยเขาใช้วีซ่าผิดประเภท หรือว่าใช้วีซ่าที่ผิดวัตถุประสงค์การเดินทาง
อืม ครับ
อย่างเช่นว่าใช้วีซ่าท่องเที่ยว แต่ว่าเดินทางเข้าสหรัฐด้วยวัตถุประสงค์อื่น อาจจะไปทำงานอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสาเหตุให้ให้ทางเจ้าหน้าที่ตมสหรัฐเนี่ยปฏิเสธได้นะคะไม่ไม่ให้เข้าเมืองได้
ครับ อืม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ คือการเดินทางเข้าเนี่ย การขอวีซ่าให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของการเดินทางเข้าเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะ
ใช่ค่ะ
จะสนับสนุนให้ทุกท่านเนี่ย เอ่อ เข้าเดินทางไปไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกานะครับ เดินทางเข้าทุกๆประเทศเนี่ย
ทุกประเทศเนาะ อืม
ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของวีซ่าที่ ที่ตัวเองขอไว้หรือได้รับนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นเพื่อสิทธิ์และสวัสดิภาพของตัวท่านเองนะครับ และสำหรับผู้ นอกจากนี้นะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่มีวีซ่าเดินทางเข้าสหรัฐเนี่ย แต่มีกรณี เอ่อ ความจำเป็นเร่งด่วน
อืม
จริงๆนะฮะ คือก็เช่นอาจจะเป็นกรณีการเสียชีวิต การรักษาพยาบาลหรืออื่นๆนะฮะ
อืม
คือทางสหรัฐเขาก็ เขาก็ เขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสซะทีเดียวนะฮะทางนี้ก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมข้อมูลได้ที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอส ทราเวลด็อกส์ ดอท คอม นะฮะ เอ่อ ตาม ตามหน้าเว็บไซต์ที่ปรากฏบนจอครับ
ค่ะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการสาระน่ารู้งานกงสุลนะคะ ถ้าผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเปิดมาฟังตอนนี้อย่าเพิ่งตกใจว่าจะจบรายการแล้วนะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่ายังสามารถฟังรายการย้อนหลังได้ที่
ครับ
saranrom ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ครับ ส่วนสำหรับท่านใดที่ประสบปัญหาความทุกข์ร้อนอยู่ในต่างประเทศนะครับ ต้องการขอรับความช่วยเหลือ เอ่อ หรือรวมไปถึงสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับงานกงสุลเองเนี่ย ทั้งเรื่องหนังสือเดินทาง เรื่องการรับรองนิติกรเอกสาร หรือว่าการทำวีซ่าของคนต่างด้าวในประเทศไทยนะฮะ สามารถติดต่อทางกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศได้เลยนะครับ โดยเรามีหลายช่องทาง เอ่อ เตรียมไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับ ชื่อเพจ เอ่อ กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศ หรือว่าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนซูล่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เอ่อ มีเราแอปพลิเคชันเราก็มีนะฮะ เป็นแอปที่ชื่อว่าไทยคอนซูล่านะครับ
ค่ะ
หรือ call center อย่างที่ผมได้แจ้งไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สอง แปด สี่ สี่ สอง นะครับ ไลน์ ไอ ดี และ WeChat ไอ ดี เอ่อ ไทยคอนซูล่านะครับ ที เอช เอ ไอ ซี โอ เอ็น เอส ยู แอล เอ อาร์ ครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่มีคำถามที่ต้องการให้พวกเราสองคนมาเล่าเรื่องอธิบายให้ฟังผ่านทางรายการ ก็สามารถส่งกันเข้ามาได้นะคะ ทาง inbox ข้อความของเพจ Facebook Saranrom Radio และกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
ครับ สำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะครับ ก็มาพบกันใหม่กันได้ทาง Facebook Live นะครับ ของเพจ Saranrom Radio หรือคลื่น เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า นะครับ กับรายการกงสุลน่ารู้ เอ่อ สาระน่ารู้งานกงสุลครับ
ค่ะ
วันนี้เราสองคน
ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ